สวัสดีค่ะ พบกับไอนันทวัน อึติวงศ์กับ Lecture Book ค่ะสำหรับในวันนี้เราก็ยังอยู่กับสินค้า Highlight ที่จะเข้าประมูลครั้งที่ 59 ของทางบริษัทเอื้อเสรีคอลเลกติ้งจำกัดค่ะ ซึ่งจะมีการประมูลในวันเสาร์ที่ 13 และวันอาทิตย์ที่ 14 พฤศจิกายน 2564 ค่ะ สถานที่เป็นโรงแรมแชงกรีลากรุงเทพห้องแกรนด์บอลรูมนะคะ ก็ใกล้เข้ามามากๆทุกทีแล้วนะคะ ต้องมาดูกันว่ามีรายการไหนที่น่าสนใจกันบ้างนะคะสำหรับในวันนี้ค่ะ เรามาอยู่กันที่หมวดหมู่แสตมป์รัชกาลที่ 5 ในช่วงที่ 2 นะคะ แล้วก็ตราประทับค่ะสำหรับในหมวดนี้ค่ะจะมีการประมูลในวันเสาร์ที่ 13 พฤศจิกายนตั้งแต่เวลา 10:30 นเป็นต้นไปนะคะ เรามาดูกันว่ามีรายการไหนที่น่าสนใจกันบ้างค่ะ มาที่รายการแรกกันเลยค่ะ เป็นรายการที่ 223 ค่ะ รายการนี้เป็นแสตมป์ชุดชั่วคราว 1 อัดบน 2 อัดแบบที่ 4 ค่ะ เป็นดวงตัวติดใช้แล้วค่ะ เป็นแสตมป์ตลกในตำแหน่ง A4 นะคะ ซึ่งหายากมากแล้วก็พบเพียงดวงเดียวเท่านั้นค่ะ มีใบรับรองของสตท.ด้วยค่ะสำหรับราคาเริ่มต้นของรายการที่ 223 ค่ะ จะเริ่มต้นที่ 120,000 บาทค่ะรายการถัดมาค่ะเป็นรายการที่ 228 ค่ะ รายการนี้เป็นแสตมป์ชุดชั่วคราว ราคา 2 อัดบน 3 อัดแบบที่ 1 นะคะ ยังไม่ผ่านการใช้งานค่ะ มีหินเป็นตัวตลกแสตมป์ตำแหน่ง I6 นะคะ หรือนอติดยอที่มีความนิยมมากๆในกลุ่มนักสะสมค่ะ แล้วก็สำหรับรายการนี้ค่ะ กาวเนี่ยเป็นสภาพแบบอมเหลืองนะคะ แล้วก็หายากมากในสภาพที่สวยแบบนี้ค่ะ และราคาเริ่มต้นของรายการที่ 228 ค่ะ จะเริ่มต้นที่ 25,000 บาทค่ะ รายการถัดมาค่ะเป็นรายการที่ 229 ค่ะ รายการนี้เรายังอยู่กับแสตมป์ชุดชั่วคราว ชนิดราคา 2 อัดบน 3 อัดแบบที่ 3 นะคะ รายการนี้เป็นแบบแสตมป์ใช้แล้วค่ะ เป็นแสตมป์ตลกในตำแหน่ง B5 หรือตอแตกนั่นเองนะคะ ซึ่งหายากมากในสภาพแบบนี้นะคะ และราคาเริ่มต้นของรายการที่ 229 ค่ะ จะเริ่มต้นที่ 18,000 บาทค่ะ รายการถัดมาค่ะเป็นรายการที่ 230 ค่ะ รายการนี้ยังเป็นแสตมป์ชุดชั่วคราวชนิดราคา 2 อัดบน 3 อัดแบบที่ 4 ยังไม่ผ่านการใช้งานแบบบล็อก 4 นะคะ ดวงมุมล่างซ้ายค่ะ เป็นตัวตลกแสตมป์ตำแหน่ง I6 ค่ะ หรือนอติดยอค่ะ มีหินบางๆกาวเหลืองนะคะซึ่งเป็นบล็อกที่หายากมากเลยนะคะสำหรับรายการนี้ค่ะ และราคาเริ่มต้นของรายการที่ 230 ค่ะ จะเริ่มต้นที่ 40,000 บาทด้วยกันค่ะ รายการถัดมาค่ะเป็นรายการที่232ค่ะรายการนี้ยังเป็นแสตมป์ชุดชั่วคราวชนิดราคา4อัดบน24อัดแบบที่1ค่ะยังไม่ผ่านการใช้งานมีหินมีสนิมเล็กน้อยค่ะตัวตลกแสตมป์ของดวงนี้ค่ะเป็นในตำแหน่ง I6 หรือนอติดยอนั่นเองนะคะแล้วก็รายการนี้ค่ะเป็นแสตมป์ที่มีสีสดแล้วก็หายากมากเลยค่ะและราคาเริ่มต้นของรายการที่232ค่ะจะเริ่มต้นที่ 20,000 บาทค่ะ รายการถัดมาค่ะเป็นรายการที่233ค่ะรายการนี้เป็นแสตมป์ชุดชั่วคราวชนิดราคา4อัดบน24อัดแบบที่2ค่ะยังไม่ผ่านการใช้งานค่ะมีหินนะคะ สำหรับดวงนี้ค่ะเป็นแสตมป์ตลกในตำแหน่ง I6 หรือนอติดยอนะคะ รายการนี้มีสภาพสีสดแล้วก็หายากมากเลยค่ะและราคาเริ่มต้นของรายการที่233ค่ะจะเริ่มต้นที่ 25,000 บาทค่ะ รายการถัดมาค่ะเป็นรายการที่246ค่ะรายการนี้ยังเป็นแสตมป์ชุดชั่วคราว1อัดบน12อัดแบบที่2ค่ะยังไม่ผ่านการใช้งานแบบดวงคู่แนวนอนนะคะในดวงด้านขวาค่ะเป็นแสตมป์ตลกค่ะคำว่าอัดค่ะเป็นอักษรโรมันและอยู่ในตำแหน่ง I6 ค่ะซึ่งเป็นนอติดยอนะคะและมีความหายากมากในลักษณะแบบนี้ค่ะก็สวยมากๆเลยนะคะสำหรับรายการนี้ค่ะและราคาเริ่มต้นของรายการที่246ค่ะจะเริ่มต้นที่ 100,000 บาทด้วยกันค่ะรายการถัดมาค่ะเป็นรายการที่267ค่ะรายการนี้ยังเป็นแสตมป์ชุดชั่วคราวชนิดราคา2อัดบน24อัดแบบผ่านการใช้งานแล้วนะคะเป็นแบบบล็อก12ค่ะแล้วก็ติดอยู่บนกระดาษซองจดหมายค่ะมีตราประทับแบบสวิตวงกลมคู่ราชบุรีมีตราประทับทั้งหมด4ครั้งด้วยกันค่ะแบบชนิด2ภาษานะคะลงวันที่เฉพาะภาษาไทยค่ะวันที่13เดือน6ปี128นะคะซึ่งตรงกับวันที่13 กันยายนปีพุทธศักราช 2452 ค่ะในดวงซ้ายสุดของแถวที่3นะคะเป็นแสตมป์ตลกในตำแหน่ง I6 หรือนอติดยอนะคะแล้วก็รายการนี้ค่ะเป็นแบบบล็อกใหญ่นะคะที่ผ่านการใช้งานแล้วซึ่งมีตัวตลกที่มีความหายากมากนะคะแล้วก็ราคาเริ่มต้นของรายการที่267ค่ะจะเริ่มต้นที่ 25,000 บาทค่ะถ้าใครชอบรายการไหนสนใจรายการไหนอยู่ค่ะอย่าลืมมาตรวจสอบสภาพสินค้าก่อนการประมูลจริงทุกครั้งนะคะ รายการที่268ค่ะรายการนี้เป็นปรูฟตัวอย่างไปรษณีย์ชุด2ชนิดราคา4อัดค่ะพิมพ์แบบสีดำค่ะพิมพ์เฉพาะพระพักตร์แล้วก็พร้อมราคานะคะตรงกลางบนกระดาษแข็งมันค่ะสำหรับ ชิ้นนี้ค่ะมีขนาดอยู่ที่ 3.8 คูณ 4.2 เซนติเมตรค่ะสีแดงสภาพดีมากด้านหลังค่ะมีรอยหินนะคะซึ่งหายากมากๆเลยค่ะในสภาพนี้ค่ะและราคาเริ่มต้นของรายการที่268ค่ะจะเริ่มต้นที่ 30,000 บาทด้วยกันค่ะรายการถัดมาค่ะเป็นรายการที่284ค่ะรายการนี้เป็นแสตมป์ชุดชั่วคราวชนิดราคา1อัดบน2อัดค่ะยังไม่ผ่านการใช้งานค่ะเป็นคู่นะคะตามแนวตั้งติดขอบด้านขวาค่ะแสตมป์ดวงล่างค่ะเป็นแสตมป์ตลกไม่มีคำว่าอัดนะคะสภาพกาวค่ะเป็นสภาพสีน้ำตาลค่ะซึ่งเป็นคู่ที่หายากมากเลยนะคะในสภาพที่สวยแบบนี้ค่ะแล้วก็รายการนี้ค่ะเคยถูกประมูลจากทางบริษัทเอื้อเสรีเมื่อครั้งที่18ไปเมื่อวันที่25เดือนมีนาคมปี55นะคะซึ่งตรงกับรายการที่289ค่ะณตอนนั้นค่ะราคาจบไปที่ 54,000 บาทค่ะและในเที่ยวนี้ค่ะเขาก็กลับมาที่รายการที่284ค่ะเริ่มต้นในราคาที่ 54,000 บาทเท่ากันค่ะเราต้องมารอชมว่าราคาเที่ยวนี้จะไปจบกันที่เท่าไหร่นะคะรายการถัดมาค่ะเป็นรายการที่293ค่ะรายการนี้เป็นแสตมป์ชุดชั่วคราว2อัดบน3อัดแบบที่4ค่ะผ่านการใช้งานค่ะแล้วก็เป็นแสตมป์ตลกนะคะตัวแก้พิมพ์ซ้ำค่ะแล้วก็ยังไม่เคยมีการบันทึกมาก่อนเลยนะคะเพิ่งเคยถูกค้นพบเลยค่ะแล้วก็หายากมากๆเลยค่ะแล้วก็มาพร้อมใบรับรองจากสตท.นะคะซึ่งรายการเนี่ยค่ะเคยถูกประมูลจากทางบริษัทเอื้อเสรีไปเมื่อครั้งที่18ตอนวันที่25เดือนมีนาคมปี55นะคะซึ่งตอนนั้นจะตรงกับรายการที่303ค่ะและราคาที่จบไปตอนนั้นจะจบไปที่ 30,000 บาทค่ะและครั้งที่59เนี่ยค่ะกลับมาที่รายการ293ค่ะและมาที่ราคาเริ่มต้น 30,000 บาทด้วยกันค่ะรายการถัดมาค่ะเป็นรายการที่322ค่ะรายการนี้เป็นแสตมป์ชุดชั่วคราวตัวแก้บนชุดที่2ชนิดราคา2อัดบน64อัดแบบที่ 1-6 นะคะยังไม่ผ่านการใช้งานค่ะสีสดแล้วก็รวมแบบ2หายากมากนะคะซึ่งมีตัว2โมงแบบไม่มีกาวอยู่ค่ะผลิตเพียงแค่500ดวงเท่านั้นค่ะสำหรับในโรงพิมพ์ของรายการนี้ค่ะตอนพี่พิมพ์แก้ค่ะจะพิมพ์ที่โรงพิมพ์วัชรินทร์นะคะและราคาเริ่มต้นของรายการที่322ค่ะจะเริ่มต้นที่ 20,000 บาทด้วยกันค่ะ รายการถัดมาค่ะเป็นรายการที่323ค่ะรายการนี้เป็นแสตมป์ชุดชั่วคราวชนิดราคา2อัดบน24อัดแบบที่2และแบบที่5ค่ะในส่วนชุดของ2โมงค่ะยังไม่ผ่านการใช้งานนะคะเป็นแบบดวงคู่แนวนอนค่ะมีหินบางมากสีสวยสดมากแล้วก็เป็นแบบสภาพนอกนะคะในแบบที่2ค่ะออกเพียงแค่500ดวงเท่านั้นค่ะซึ่งหายากมากเลยนะคะในสภาพนี้ค่ะและราคาในท้องตลาดค่ะเขาจะจำหน่ายอยู่ที่โดยประมาณ 61,500 บาทค่ะและรายการนี้ค่ะเคยถูกประมูลจากทางบริษัทเอื้อเสรีไปเมื่อครั้งที่ 28 เมื่อวันที่ 25 เดือนมีนาคมปี 55 นะคะซึ่งตรงกับรายการ 327 ค่ะราคาที่จบไปตอนนั้นค่ะจะจบไปที่ 52,000 บาทค่ะและในครั้งที่ 59 เนี่ยค่ะเขากลับมาที่รายการ 323 ค่ะราคาเริ่มต้นจะเริ่มต้นที่ 52,000 บาทค่ะ รายการถัดมาค่ะเป็นรายการที่ 349 ค่ะรายการนี้เป็นแสตมป์ชุดชั่วคราวตัวแก้บนชุดที่ 2 ราคา 10 อัดบน 24 อัดแล้วก็เป็นเลข 10 แบบตัวใหญ่นะคะยังไม่ผ่านการใช้งานแบบบล็อก 4 ค่ะในดวงล่างด้านซ้ายนะคะเลข 1 ไทยนะคะเล็กหรือหางสั้นค่ะไม่มีหินค่ะกาวเหลืองอ่อนแล้วก็เป็นบล็อกตลกที่มีความหายากมากนะคะราคาที่ขายอยู่ในท้องตลาดทั่วไปเนี่ยค่ะจะขายกันอยู่ที่ 85,000 บาทค่ะและราคาเริ่มต้นของรายการที่ 349 เนี่ยค่ะจะเริ่มต้นที่ 40,000 บาทด้วยกันค่ะรายการถัดมาค่ะเป็นรายการที่ 353 ค่ะรายการนี้เป็นแสตมป์ชุดพระพักเพียรชนิดราคา 1 อัด 2 อัด 3 อัด 4 อัดและ 10 อัดครบชุดจำนวน 5 ดวงค่ะยังไม่ผ่านการใช้งานค่ะติดหินสีสดสภาพดีมากค่ะหายากมากเลยนะคะในสภาพแบบนี้ซึ่งถ้าใครกำลังจะเก็บสะสมแสตมป์ในรัชกาลที่ 5 นะคะชุดนี้เป็นหนึ่งในชุดที่ต้องมีเลยนะคะแล้วก็ราคาที่ขายอยู่ในท้องตลาดทั่วไปนะคะจะขายกันอยู่ที่ประมาณ 200,000 บาทค่ะและราคาเริ่มต้นของรายการที่ 353 เนี่ยค่ะจะเริ่มต้นที่ 150,000 บาทค่ะน่าสนใจมากๆเลยนะคะ รายการถัดมาค่ะเป็นรายการที่ 354 ค่ะรายการนี้เป็นแสตมป์ชุดพระพักเพี้ยนแบบครบชุดจำนวน 5 ดวงผ่านการใช้งานแล้วค่ะซึ่งถือว่าเป็นสภาพที่ดีมากเลยนะคะและราคาที่ขายในท้องตลาดทั่วไปเนี่ยค่ะจะประเมินอยู่ที่ 75,000 บาทค่ะและราคาเริ่มต้นของรายการที่ 354 เนี่ยค่ะจะเริ่มต้นที่ 35,000 บาทค่ะ รายการถัดมาค่ะเป็นรายการที่ 356 ค่ะรายการนี้ยังเป็นแสตมป์ชุดพระพักเพียรชนิดราคา 1 อัดแบบยังไม่ผ่านการใช้งานนะคะมีหินบางๆแบบบล็อก 4 ค่ะสภาพนอกค่ะสีสดแล้วก็หายากมากเลยนะคะราคาที่ประเมินในท้องตลาดค่ะจะอยู่ที่ 20,000 บาทค่ะแล้วก็ราคาเริ่มต้นของรายการที่ 356 ค่ะจะเริ่มต้นที่ 20,000 บาทเช่นเดียวกันค่ะรายการถัดมาค่ะเป็นรายการที่ 371 ค่ะ รายการนี้เป็นไปรษณียบัตรภาพส่งจากกาลันตานโกตาบารูหรือบาตูเมงกีบังนะคะ ไปอังกฤษผนึกแสตมป์ชุด 3 ชนิดราคา 1 อัดและราคา 4 อัดค่ะ รวมทั้งหมดเป็น 5 อัดด้วยกันค่ะ จ่ายค่าส่งไปรษณีย์ไปต่างประเทศค่ะ ประทับตาผ่านสิงคโปร์แบบวงกลมคู่ค่ะ ลงวันที่ 20 ธันวาคมปี 1904 ค่ะ แล้วก็ยังมีแสตมป์ดวงเดี่ยวอีก 6 ดวงที่ประทับตาสิงคโปร์แบบวงกลมคู่ แล้วก็สภาพดีมากเลยนะคะ และราคาเริ่มต้นของรายการที่ 371 ค่ะ จะเริ่มต้นที่ 30,000 บาทค่ะ ถ้าใครสนใจรายการไหนชอบรายการไหนค่ะ อย่าลืมมาตรวจสอบสภาพสินค้าก่อนการประมูลจริงทุกครั้งนะคะ เพื่อจะได้สินค้าที่ตรงกับความต้องการของตัวท่านเองค่ะ ในส่วนของวันตรวจสอบสินค้า เดี๋ยวอาจจะแจ้งให้ทราบในช่วงสุดท้ายอีกทีนึงค่ะ รายการถัดมาค่ะเป็นรายการที่ 389 ค่ะ รายการนี้เป็นแสตมป์ชุดหรือชากรตัวอย่างนะคะ ครบชุด 3 ราคาด้วยกันก็คือ 10 บาท 20 บาท และ 40 บาทค่ะ ยังไม่ใช้งานค่ะ ครบชุด 3 ดวงนะคะ ในดวงชนิดราคา 40 บาทค่ะ ไม่มีกาวนะคะ แล้วก็นอกนั้นค่ะเป็นแบบกาวเดิมค่ะ อมเหลืองอ่อนๆ แล้วก็ถือว่าเป็นสภาพดีนะคะ ราคาที่ประเมินในท้องตลาดค่ะจะอยู่ที่ 400,000 บาทค่ะ และราคาเริ่มต้นของรายการที่ 389 เนี่ยค่ะจะเริ่มต้นที่ 185,000 บาทด้วยกันค่ะ รายการถัดมาค่ะเป็นรายการที่ 399 ค่ะ รายการนี้เป็นแสตมป์ชุดรัชมังคลาภิเษกชนิดราคา 18 อัดค่ะ ดวงเดี่ยวติดชานกระดาษด้านซ้ายแบบไม่ปุรูค่ะ ซึ่งเป็นตัวตลกที่ยังไม่ได้รับการบันทึกไว้ค่ะ แล้วก็ผ่านการใช้งานแล้วซึ่งถือว่าเป็นสภาพที่ดีและหายากมากเลยนะคะ ก็ราคาเริ่มต้นของรายการที่ 399 เนี่ยค่ะจะเริ่มต้นที่ 50,000 บาทค่ะ ต้องไปดูกันว่าราคาที่จบนั้นจะไปจบกันที่เท่าไหร่นะคะ รายการถัดมาค่ะเป็นรายการที่ 400 ค่ะ รายการนี้เป็นแสตมป์ชุดรัชมังคลาภิเษกทรงม้าค่ะ แบบครบชุดจำนวน 7 ดวงด้วยกันค่ะ ยังไม่ผ่านการใช้งานค่ะ กาวทำใหม่อย่างดีนะคะ แล้วก็สภาพนี้เป็นสภาพแบบสีสดค่ะ และราคาเริ่มต้นของรายการที่ 400 เนี่ยค่ะจะเริ่มต้นที่ 30,000 บาทด้วยกันค่ะ รายการถัดมาค่ะเป็นรายการที่ 424 ค่ะ รายการนี้เป็นซองส่งจากกรุงเทพไปสหรัฐอเมริกาค่ะ ผนึกแสตมป์ชุดรัชมังคลาภิเษกชนิดราคา 3 อัดค่ะ แถวแนวตั้งจำนวน 3 ดวงค่ะ รวมเป็นเงิน 9 อัดด้วยกันนะคะ จ่ายค่าส่งจดหมายไปต่างประเทศค่ะ ประทับตากรุงเทพที่ 2 ลงวันที่ 1 เดือน 2 ปี 09 ค่ะ แล้วก็มีแสตมป์ ดวงกลางเป็นแสตมป์ตลกนะคะไอเล็กค่ะ สภาพดีค่ะ ตลกที่ผ่านการใช้งานบนซองแบบนี้ค่ะ หายากมากๆเลยนะคะ เหมาะสำหรับผู้ที่จะนำไปประกวดนะคะ และราคาเริ่มต้นของรายการที่ 424เนี่ยค่ะจะเริ่มต้นที่ 70,000 บาทด้วยกันค่ะ รายการถัดมาค่ะเป็นรายการที่ 426 ค่ะรายการนี้เป็นซองลงทะเบียนส่งจากกรุงเทพไปสิงคโปร์นะคะผนึกแสตมป์ชุดชั่วคราวโสรสแก้เป็นทิกเกิลราคา1ทิกเกิลนะคะแบบที่2ค่ะดวงเดี่ยวจำนวน2ดวงด้วยกันนะคะมีการประทับตากรุงเทพที่2ลงวันที่17เดือน8ปี1909นะคะแล้วก็ด้านหลังค่ะมีตรารับสิงคโปร์นะคะลงวันที่ AU 25นะคะปี 1909ค่ะและฝาซองค่ะปิดด้วยครั่งสีแดงนะคะด้านหน้ามีป้ายลงทะเบียน2ภาษากรุงเทพที่2หมายเลข419ค่ะแล้วก็เป็นสภาพที่ดีมากนะคะถึงแม้ว่าเป็นการใช้แสตมป์ชุดนี้ที่ช้าไปนะคะแต่ยังคงเป็นที่ต้องการของนักสะสมมากๆเลยนะคะมาพร้อมใบรับรองของ RPS ค่ะแล้วก็ของสตท.ด้วยนะคะราคาเริ่มต้นของรายการที่426เนี่ยค่ะจะเริ่มต้นที่ 200,000 บาทด้วยกันค่ะมาที่รายการถัดมาค่ะเป็นรายการที่433ค่ะรายการนี้เป็นซองที่ส่งจากไซบุรีรัฐเคดาไปยังอินเดียนะคะด้านหลังมีผนึกแสตมป์ของ Federate Malay State ชนิดราคา1เซนแบบบล็อก4นะคะประทับตาของไทยชนิด2ภาษาว่าไซบุรีภาษาไทยแล้วก็เคดาภาษาอังกฤษนะคะลงวันที่10เดือน1ค่ะปี1911นะคะด้านหลังค่ะมีตาผ่านนะคะปีนางลงวันที่10มกราคมปี1911นะคะแล้วก็ตราผ่านเนกาปาตันนะคะลงวันที่15มกราคมปี11ค่ะ และตารับของการายกุตีรัฐทมิฬนาดูนะคะลงวันที่17มกราคมปี11ค่ะสภาพสวยมากเลยนะคะแล้วก็หายากมากเลยค่ะในสภาพนี้ค่ะสำหรับไซบุรีค่ะถูกโอนไปให้อังกฤษตามสนธิสัญญาเมื่อปีคริสตศักราช 1909 นะคะระหว่างสยามกับอังกฤษค่ะทำให้การไปรษณีย์ไทยในรัฐเคดาปิดในเดือนมีนาคมปี 1909 ค่ะดังนั้นตราประทับของไทยนี้ค่ะที่มีคำว่าไซบุรีภาษาไทยแล้วก็คำว่าเคดาภาษาอังกฤษค่ะยังคงใช้ต่อมาโดยรัฐบาลของอังกฤษจนกว่าจะมีตราประทับใหม่มาถึงนะคะก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะสำหรับรายการนี้ค่ะและราคาเริ่มต้นของรายการที่433ค่ะจะเริ่มต้นที่ 50,000 บาทด้วยกันค่ะ รายการถัดมาค่ะเป็นรายการที่452ค่ะรายการนี้เป็นตราประทับวงกลชั้นเดียวภาษาไทยล้วนจำปาสักนะคะลงวันที่4เดือน7ปี13ค่ะประทับบนแสตมป์ชุด3ชนิดราคา2อัดแบบดวงคู่นะคะตราเนี่ยมีความชัดแบบ 100% เลยค่ะแสตมป์เนี่ยอยู่ในสภาพดีและยังติดอยู่บนกระดาษนะคะซึ่งหายากมากๆเลยค่ะและราคาเริ่มต้นของรายการที่452ค่ะจะเริ่มต้นที่ 10,000 บาทด้วยกันค่ะ รายการถัดมาค่ะเป็นรายการที่ 453 ค่ะ รายการนี้เป็นตราประทับวงกลมชั้นเดียวภาษาไทยล้วนว่ากาลันตันนะคะ ประทับบนชุดชั่วคราวชนิดราคา 4 อัดบน 12 อัดแบบที่ 1 ค่ะ ซึ่งตราเนี่ยมีความชัด 75% เลยนะคะ ก็อ่านเกือบได้ทั้งหมดเลยนะคะ stamp เนี่ยเป็นสภาพที่ดีมากเลยค่ะ และราคาเริ่มต้นของรายการที่ 453 เนี่ยค่ะ จะเริ่มต้นที่ 60,000 บาทด้วยกันค่ะ รายการถัดมาค่ะเป็นรายการที่ 456 นะคะ รายการนี้เป็นตราประทับวงกลมคู่ภาษาไทยและภาษาอังกฤษกูลิมนะคะ ประทับบน stamp ของ State Stamp Used in Kedah ในปี 1909 ถึงปี 1911 ค่ะ รวมทั้งสิ้นดวงเดี่ยวจำนวน 5 ดวงด้วยกันค่ะ และ stamp ยังติดบนกระดาษ 2 รายการนะคะ แล้วก็ราคาเริ่มต้นของรายการที่ 456 เนี่ยค่ะ จะเริ่มต้นที่ 50,000 บาทค่ะ รายการถัดมาค่ะเป็นรายการที่ 457 นะคะ รายการนี้เป็นตราประทับวงกลมคู่ภาษาไทยและภาษาอังกฤษลังกอวีนะคะ ประทับบน stamp ของ State Stamp Used in Kedah ในปี 1909 ถึง 1911 ค่ะ รวมทั้งสิ้นจะมี stamp ดวงเดี่ยวจำนวน 1 ดวงค่ะ และ 1 คู่นะคะ และ stamp ยังติดบนกระดาษ 1 รายการค่ะ และราคาเริ่มต้นของรายการที่ 457 เนี่ยค่ะจะเริ่มต้นที่ 50,000 บาทด้วยกันค่ะ รายการถัดมาค่ะเป็นรายการที่ 462 นะคะ รายการนี้เป็นตราประทับวงกลมชั้นเดียวภาษาอังกฤษปารีสลงวันที่ 20 เดือน 4 ปี 04 นะคะ ประทับบน stamp ชุด 3 ชนิดราคา 10 อัดค่ะ และตราประทับวงกลมคู่ภาษาไทยและภาษาอังกฤษกัวลามุดดานะคะ ลงวันที่ 12 เดือน 6 ปี 1908 ค่ะ ประทับตาบน stamp ชุดวัดแจ้งชนิดราคา 8 อัดค่ะ ตราประทับเนี่ยมีความคมชัดถึง 90% และ 80% ตามลำดับนะคะ ในส่วนของ stamp ค่ะถือว่าเป็น stamp ที่สภาพดีนะคะ แล้วก็สำหรับในส่วนของกัวลามุดดาค่ะ อยู่ในรัฐเคดาประเทศมาเลเซียนะคะ และราคาเริ่มต้นของรายการที่ 462 เนี่ยค่ะจะเริ่มต้นที่ 48,000 บาทค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะในส่วนของแสตมป์รัชกาลที่ 5 ช่วงที่ 2 ค่ะ แล้วก็ของตาประทับค่ะ ถ้าใครชอบรายการไหนสนใจรายการไหน อย่าลืมมาตรวจสอบสินค้าก่อนการประมูลจริงนะคะ ในส่วนรายละเอียดของการตรวจสอบสินค้าค่ะ สามารถฟังได้ในช่วงถัดไปเลยค่ะ สำหรับรายละเอียดวันตรวจสอบสินค้าและวันประมูลจะมีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะคะสำหรับวันตรวจสอบสินค้าการประมูลครั้งที่ 59 ของทางบริษัทเอื้อเสรีคอลเลกติ้งจำกัดค่ะสามารถตรวจสอบสินค้าได้ที่โรงแรมแชงกรีล่ากรุงเทพห้องแกรนด์บอลรูมค่ะสามารถตรวจสอบได้ตั้งแต่วันพฤหัสที่ 11วันศุกร์ที่ 12 และวันเสาร์ที่ 13 พฤศจิกายน 2564 ค่ะได้ตั้งแต่เวลา 10 โมงตรงถึง 1 ทุ่มตรงเป็นต้นไปนะคะและงดตรวจสอบสินค้าในวันอาทิตย์ที่ 14 พฤศจิกายน 2564 ทุกรายการทุกกรณีค่ะ สำหรับท่านที่ต้องการมาตรวจสอบสินค้ากับทางบริษัทนะคะ สามารถตรวจสอบได้ในวันจันทร์ถึงวันเสาร์ตั้งแต่เวลา 10:30 นถึง 4 โมงเย็นค่ะสามารถตรวจสอบได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันเสาร์ที่ 6 พฤศจิกายน 2564 ค่ะท่านที่ต้องการมาตรวจสอบสินค้าที่บริษัทค่ะต้องทำการนัดหมายล่วงหน้าเท่านั้นนะคะสำหรับวันประมูลสิ่งสะสมครั้งที่ 59 ของทางบริษัทเอื้อเสรีคอลเลกติ้งจำกัดจะแบ่งออกเป็น 2 วันด้วยกันก็คือในวันเสาร์ที่ 13 พฤศจิกายน 2564 ค่ะรายการแรกจะเริ่มประมูลในเวลา 10:30 นเป็นต้นไปนะคะและวันอาทิตย์ที่ 14 พฤศจิกายน 2564 ค่ะจะเริ่มประมูลรายการแรกในเวลา 9:30 นเป็นต้นไปค่ะสถานที่จัดการประมูลก็คือโรงแรมแชงกรีลากรุงเทพห้องแกรนด์บอลรูมค่ะหากมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องวันเวลาการประมูลทางบริษัทจะประกาศให้ทราบผ่านทางทุกช่องทางของบริษัทเอื้อเสรีค่ะและในส่วนของ e-Catalog Sale 59 นะคะหรือคู่มือการประมูลแบบออนไลน์ค่ะสามารถสแกน QR Code ตามรูปได้เลยค่ะหรือพิมพ์ลิงก์ตามด้านล่างเพื่อทำการชมคู่มือครั้งที่ 59 ได้เช่นเดียวกันนะคะจะปรากฏเป็นคู่มือแบบรูปเล่มขึ้นมาค่ะหรือหากท่านใดสนใจสั่งซื้อคู่มือการประมูลครั้งที่ 59 แบบรูปเล่มค่ะสามารถสั่งซื้อโดยตรงได้จากทางบริษัทเอื้อเสรีในราคาเล่มละ 1,500 บาทและจะทำการจัดส่งฟรีถึงมือทุกท่านเลยค่ะ ส่วนท่านที่ฟังมาถึงตรงนี้หากมีรายละเอียดข้อสงสัยเกี่ยวกับการประมูลค่ะสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับทางบริษัทได้ที่โทรศัพท์ 02-243-1789 หรือ 081-282-2168 ค่ะหรือช่องทาง LINE นะคะพิมพ์คำว่าเอื้อเสรีเป็นภาษาอังกฤษค่ะ EURSEREE ค่ะหรือทาง Facebook Page ของทางบริษัทนะคะพิมพ์ไปที่เอื้อเสรีค่ะจะมีขีดกลางนะคะตัว E เป็นตัวใหญ่นะคะแล้วก็ U R แล้วก็ขีดกลางค่ะแล้วก็ S เป็นตัวใหญ่นะคะแล้วก็ E R แล้วก็ E E ค่ะหรือสามารถชมรายละเอียดสินค้าประมูลเพิ่มเติมผ่านทางเว็บไซต์ได้ที่ www.euaseree.com ค่ะหรืออีเมลของทางบริษัทนะคะสามารถติดต่อได้ที่ auction@euaseree.com ค่ะ auction @ ค่ะ eurseree.com ค่ะ สำหรับวิธีการใช้งานเว็บไซต์ของทางบริษัทเอื้อเสรีนะคะ ให้พิมพ์คำว่า www.eurseree.com ค่ะ www.eurseree.com ค่ะ พอเข้ามาถึงปุ๊บค่ะ จะปรากฏเป็นหน้าเว็บไซต์ตามรูปขึ้นมานะคะ ตรงกลางด้านซ้ายค่ะ จะมีคำว่า Auction Catalog อยู่ค่ะพอคลิกเข้าไปค่ะ จะมีรายละเอียดสินค้าให้ชมตั้งแต่รายการแรกจนถึงรายการสุดท้ายนะคะ สามารถเลือกชมได้เลยค่ะ เนื่องจากว่าในครั้งที่ 59 เนี่ยค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงหลายครั้งนะคะ ทางบริษัทจึงได้มีการทำประกาศไว้ที่ทุกหน้าของทางเว็บไซต์และทุกช่องทางของทางบริษัทเอื้อเสรีนะคะ หากมีการเปลี่ยนแปลงรายละเอียดใดๆค่ะ ทางบริษัทจะมีการประกาศไว้ในด้านบนของทุกๆหน้านะคะ และสำหรับรายละเอียดที่จะชมสินค้าค่ะ สมมุติว่าถ้าเกิดว่าเราต้องการจะชมเป็นรายการที่1เนี่ยค่ะ จะมีรายละเอียดว่าเป็นเลขรายการที่เท่าไหร่ ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่ คำอธิบายภาษาอังกฤษ และคำอธิบายภาษาไทยนะคะ หรือหากต้องการชมภาพที่มีความละเอียดสูงค่ะ คลิกที่รูปหรือคำอธิบายก็ได้นะคะ พอคลิกเข้าไปค่ะ จะมี ภาพที่มีความละเอียดสูงค่ะ ขึ้นมาให้ได้ดูในเบื้องต้นนะคะ แล้วก็จะมีพร้อมคำอธิบายและเลขรายการรวมทั้งราคาเริ่มต้นด้วยค่ะ หรือหากท่านใดที่มีเลขรายการที่ต้องการตรวจสอบสินค้าอยู่แล้วค่ะ ให้คลิกที่ช่องในช่อง Search นะคะ แล้วสามารถพิมพ์เลขได้เลยค่ะ และกดตรงคำว่า Search นะคะ ก็จะปรากฏเป็นรายการค่ะที่ต้องการชมเนี่ยค่ะขึ้นมานะคะ หรือถ้าท่านใดที่ต้องการดูแค่เฉพาะบางหมวดหมู่ค่ะ ให้ไปที่มุมซ้ายด้านบนนะคะ จะมีคำว่า category อยู่ค่ะ พอคลิกลงมาค่ะ จะมี ของแต่ละหมวดหมู่ค่ะ ให้เลือกชมนะคะ เราสามารถกดได้เลยค่ะ ว่าเราต้องการชมเฉพาะหมวดไหนค่ะ จะปรากฏเป็นรายละเอียดของเฉพาะหมวดนั้นขึ้นมานะคะหรือถ้าหากว่าเราต้องการชมคู่มือการประมูลย้อนหลังนะคะ ก็สามารถคลิกเข้าไปที่มุมขวาด้านบนค่ะ จะมีคำว่า O Catalog อยู่นะคะ พอกดลงมาค่ะ ก็จะมี ของครั้งต่างๆค่ะ ปรากฏขึ้นมาสามารถเลือกชมได้เลยนะคะสำหรับในวันนี้ไอต้องขอขอบพระคุณทุกท่านค่ะ ที่ติดตามชมมาถึงตรงนี้ค่ะ เราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณค่ะ